ที่สวนสาธารณะแก่งสะพือ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี เทศบาลเมืองพิบูลมังสาหาร ร่วมกับจังหวัดอุบลราชธานี และภาคีเครือข่าย ได้จัดงานแถลงข่าว มหาสงกรานต์แก่งสะพือ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัศจรรย์มหาสงกรานต์แก่งสะพือ World Songkran Festival โดยมีนายสุภสิทธิ์ ก่อเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยดร.สิริมาเมธาวดี ศิระธนิตรา นายกเทศมนตรีเมืองพิบูลมังสาหาร นายสมชายครองยุทธ นายอำเภอพิบูลมังสาหาร ภาคการท่องเที่ยว ภาคเอกชน ตำรวจ ร่วมแถลงข่าว ซึ่งมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ปลัดจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ประชาชน และสื่อมวลชนร่วมในงาน นายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่า จังหวัดอุบลราชธานีเตรียมจัดงานประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในโอกาสที่ยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนประเพณีสงกรานต์เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ เป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามที่มีมาอย่างยาวนาน ส่งเสริมการท่องเที่ยว สร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจ โดยกำหนดพื้นที่หลักในการจัดงานคือเขตเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหาร อำเภอพิบูลมังสาหาร ภายใต้ชื่องาน อัศจรรย์มหาสงกรานต์แก่งสะพือ World Songkran Festival ดนตรีและสายน้ำ โดยจังหวัดอุบลราชธานีจะได้ดำเนินการเปิดประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูล ให้น้ำอยู่ในระดับเห็นแก่งหินในแก่งสะพือ แล้วจะปิดเขื่อนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ เมษายนนี้ เพื่อให้การท่องเที่ยวสามารถลงเล่นน้ำในแก่งสะพือได้ตลอดทั้งเดือนเมษายน ภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย เช่นพิธีทำบุญตักบาตรในวันสงกรานต์ ส่งน้ำพระ รดน้ำขอพรผู้สูงอายุ การแสดงดนตรีและสายน้ำ น้ำพุดนตรี การแข่งขันวิ่งตอนกลางคืน ประกอบแสงสีแก่งสะพือรัน มันทะลุแก่งครั้งที่สอง การประกวดเทพีสงกรานต์ ประกวดนางสาวพิบูล ประกวดมิสควีนแก่งสะพือ การจัดแสดงขบวนซอฟต์พาวเวอร์ ถนนสายน้ำ ถนนซาลาเปา และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายโดยจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สำหรับปีนี้ที่แก่งสะพือของเราถือว่าเราเป็นสถานที่ที่จัดงานสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่ก็คืองานมหาสงกรานต์นะครับที่แก่งสะพือเราจะจัดให้พี่น้องได้เล่นน้ำตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเมษายน หนึ่งเดือนนะครับที่เราจะปล่อยน้ำมูลลงมาให้พี่น้องได้เล่นน้ำอย่างวันนี้นะครับวันนี้เราแถลงข่าวนะครับเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับในเวลาตอนนี้ขณะนี้เวลาก็เกือบ สิบเจ็ดนาฬิกาก็ถือว่าเป็นบรรยากาศนะครับเป็นไปด้วยความสนุกสนานลูกๆหลานๆเริ่มเล่นน้ำนะครับตรงนี้เราถือว่าเป็นแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีที่จะรองรับนักท่องเที่ยวเรามีกิจกรรมนะครับเรามีดนตรีและสายน้ำทุกวันทุกคืนให้พี่น้องนะครับได้ชมโดยเฉพาะในช่วงวันที่ สิบ สองถึงสิบหก เราจะมีคอนเสิร์ตและมีถนนซาลาเปานะครับมีถนนซาลาเปาที่นี่ด้วยนะครับจะมีการจัดกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันมวยทะเลมีการแข่งขันก่อเกดีไซน์นะครับมีการแข่งขัน บ้านแหหาปลาอันนี้ผู้ว่าจะเข้าร่วมแข่งขันนะครับ นะครับแล้วก็มีคอนเสิร์ตโดยเฉพาะวันที่สิบสองเรามีคอนเสิร์ตขนาดใหญ่นะครับเรามี นักร้องลูกทุ่ง แล้วก็หมอลำมาให้พี่น้องชมอย่างเต็มอิ่มนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะในช่วงวันที่เจ็ดนะครับเจ็ดเมษายนเราก็จะมีการวิ่งครับวิ่งแก่งสะพือ แก่งสะพือรันครั้งที่สองด้วยถือว่าเป็นการเปิดตัวนะครับของแก่งสะพือเรานะครับและจุดที่นี่ก็จะเป็นไฮไลท์ของจังหวัดนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือในเขตเทศบาลนครอุบลแล้วก็มีการจัดถนนสายถนนดอกไม้นะครับแล้วก็สายน้ำถนนดอกไม้และสายน้ำหางรถหางหดรถน้ำพระแก้วทั้งห้าพระองค์ซึ่งเป็นพระแก้วคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุบลราชธานีจะเอานำลงมาให้พี่น้องได้รดน้ำถือว่าเป็นประเพณี เราทำติดต่อกันมานะครับอยู่ที่เทศบาลนครอุบลก็จะใช้เวลาระหว่างวันที่สิบสองถึงสิบหก เมษายนและทุกอำเภอในยี่สิบห้าอำเภอเราก็ได้จัดกิจกรรมในช่วงสงกรานต์ทุกอำเภอเพราะฉะนั้นพี่น้องมาจังหวัดอุบลราชธานีท่านจะได้เที่ยวครบทั้งยี่สิบห้าอำเภอเราจัดงานสงกรานต์ให้พี่น้องได้อิ่มนะครับกับการเล่นน้ำที่จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งปีนี้เป็นปีมหาสงกรานต์ของประเทศไทยที่ทางยูเนสโกนะครับให้เราได้เป็นประเทศที่มีมหาสงกรานต์ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นจังหวัดอุบลราชธานีเราพร้อมรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวโดยเฉพาะที่แก่งสะพือแห่งนี้นะครับเราพร้อมที่จะต้อนรับท่านและก็ดูแลท่านอย่างดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดครับ